กล้อง record แล้วนะครับ วันนี้ครับด้านหลังเราคือสนามกอล์ฟหนึ่งที่แป๊บนึงนะฮะพี่อ้นโทรมา
A few minutes later.
อ้าวงงเลยทีนี้ โอเค หลังจากที่ EP แรกนะครับ เราได้พาเขาไปซื้อเหล็กมาหนึ่งอันเรียบร้อย และตอนนี้ไม่น่าเชื่อว่าเขาลงเรียนกอล์ฟเป็นที่เรียบร้อย และข้างหลังก็คือสถาบันสอนกอล์ฟของโปรนายน่าจะชื่อว่านายวิชั่นครับเขาเรียนอยู่ เรียนเสร็จปุ๊บ เราจะพาเขาไปที่ TaylorMade ที่ CCK ครับเขาได้ไม้ TaylorMade แล้วครับ จริงจัง golfer แล้วไม่ใช่เรื่องธรรมดาแล้วอ่ะก็ดูตาม step กันไปเผื่อใครที่กำลังดูกันอยู่นะว่าเริ่มเล่นกอล์ฟแบบเผือกๆเป็นยังไงนะแล้วเดี๋ยวไปดูกันว่าพี่เผือกซื้อไม้กอล์ฟ TaylorMade ตัวไหนอะไรยังไงเดี๋ยวไปดูกันเดี๋ยวเข้าไปดูที่ของโปรนายก่อนนายวิชั่นครับ เหมือนไปรับลูกอะ เข้าใจโอ๊ตละว่าแบบที่เรามันบ่นภาระอะไรเงี้ย ประมาณนี้นี่เอง ใช่จริงด้วยนายวิชั่นจริงด้วย วิเยี่ยมเลยได้ถามหน่อยว่ากรีนซ้อมพัตต์ควรติดต่อช่างที่ไหนดี ผมกำลังจะ หาหญ้าเทียมที่บ้าน โอ้ชุดเชิด เอ้ยเป็นทรง เป็นทรง เป็นทรง อ่ะเฮียพอเรียนแล้วถ้าเกิดคนที่เขาไม่เรียนกอล์ฟอะเฮียว่าได้ปะ
ไม่ได้เลย
ไม่มีทางนะ
คือเอาแค่เคลื่อนตรงเนี้ยคุมแขนคุมข้อคุมขาคุม ไม่มีทาง
ต้องเรียน
ต้องเรียนนี่รู้ถึงแค่ขึ้นเองตอนลงนี่ปล่อยแล้วปล่อยแบบ
ปล่อยไปก่อน
มัน
เล่นไปก่อนแต่ได้ข่าวนี้คุณจะไปจัดไม้ TaylorMade เหรอฮะ
ยืมเขาแล้วเนี่ยผึ่งขึ้นมา
โอ้ตายตาย
เอาจริงๆก็จะยืมมึงแล้วล่ะถ้ายังไม่ได้เนี่ยคงต้องยืมละ
<laughs> เดี๋ยวนี้ไปเอานี้ไปเอากลับก่อนนะครับโป
เอาเก่าแล้วเหรอครับ
ครับแล้วครับจะพาไปเอาไม้แล้วครับ
โอ้ดีมากได้ครบชุด
เขา
สรุปได้อะไรฮะ
น่าจะได้790ตัว Black Series
โอ้ยสมใจ
โปครับเด็กคนนี้เขาใฝ่รู้ไหมฮะหรือว่าเลี้ยงไปเขาเปลืองข้าวสุกจะได้เอาเหล็กเจ็ดยัดปากให้ตายเหมือนขี้เถ้าแทน
เขา ดูหมกมุ่นอยู่นะ
เหรอฮะ
มีสั่งนู่นสั่งนี่อะไรมาตลอดเวลา
โอเคฮะ
ใช่แต่ไม่รู้สั่งแล้วไม่รู้ได้ใช้หรือเปล่า
<laughs> โปครับหญ้าเทียมติดต่อที่ไหนดีฮะผมจะติดที่บ้าน
เอาล่ะฮะติดต่อที่ผมได้ครับ
ใช่ เอ้าทำด้วยเหรอฮะ
ผมไม่ได้ทำแต่ว่าเดี๋ยวผมติดต่อให้อีกทีหนึ่งสำหรับ
อ๋อแพงไหมฮะ
อยู่ที่ขนาดและความสนิท
อ๋อ
เราเล่นเราเล่นเราเล่น
โอเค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 ประมาณครึ่งหนึ่งของโปรเลยครับครึ่งหนึ่ง
เราเล่น คือถ้าเท่าผมมามัน400ตารางเมตรถ้ามูลค่าก็ประมาณสัก900,000
อ่ะงั้นแค่นี้ครับโปรสวัสดีครับเจอกันนะฮะ พอละฮะสวัสดีครับโปรสวัสดีครับโปรครับขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับได้ครับได้ครับ
โปรนายครับติดต่อได้โปรนายได้ที่ไหนครับถ้าเกิดอยากเรียนโปรนาย
ครับ ที่ Nine Vision Golf Performance ครับ Facebook เรียนกอล์ฟกับ Nine Vision Golf Performance YouTube เรียนกอล์ฟเหมือนกันกับ
ครับ
Nine Vision Golf Performance ครับ
ผมติดตามโปรอยู่ใน YouTube ผมชอบมากเพราะโปรเป็นคนสอนเข้าใจง่าย
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ใช่ นี่คือเบื้องหลังความสำเร็จของผมเลย
ใช่
นี่โอ้นี่สำเร็จแล้วใช่ไหมครับ
ยังฮะ
<laughs> ขอบคุณนะครับโปร
ขอบคุณมากครับที่ไว้เจอกันไว้เรียนเชิญพี่อาร์ตมาด้วยครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ได้เลยครับยินดีครับโปรครับเดี๋ยวไปเอาไม้ก่อนครับนี่ครับในคลิปหรือว่าอะไรกันแล้วแต่ที่คนชอบพูดว่า
ได้ครับขอบคุณครับ
CCK CCK นี่คือที่นี่ฮะ TaylorMade เนี่ยแหละครับเดี๋ยวเราไปดูข้างในกัน พาคนมาเข้าวงการคนใหม่ฮะโกบอย ฝึกงานฮะมาฝึกงาน อันเก่าของผมมันคือ Stealth 2 ใช่ไหมพี่
Plus
Stealth Plus อันนี้คือตัวใหม่
ตัวใหม่คือ LS QI 10
อันนี้แค่เปลี่ยนแต่หัวอย่างเดียวยังไม่ได้มีการเปลี่ยนก้านหรือเปลี่ยนอะไรมาดูกัน
ของ TaylorMade มันจะมีสลิปที่แบบว่าแข่งด้วยกันเปลี่ยนหัวกันเองได้
เฮ้ยคุณใส่เสื้ออะไรฮะ
มันรู้สึกไม่ค่อยดีกับการใส่เสื้อแบบไอ้สีเขียวอะไรนั่นไม่เอาละ จะค่อยๆเปลี่ยนให้มัน
โอ้โหเผือกTaylorMadeฮะเนี่ย
ใช่สิครับ
โด
ทีม TaylorMade ครับ ไซส์ เปลี่ยนให้ดู
ทำอะไรฮะโก
วันก่อนตีไม่ดีครับ
อันนี้ตัวเก่าอยู่ไม่ได้เปลี่ยน
น่าจะเป็นตัวเก่าอะครับ
ครับ
ผมอยากเปลี่ยนแบบคุณอาร์ตบ้างครับ
โกได้ก่อนผมอีกครับ
ไม่ได้ผมยังไม่ได้เลยนี่ผมยังใช้ตัวเก่าอยู่
เอ้าเห็นโกลงแล้วนึกว่าโกได้แล้ว
แหมก็อ้อล้อไปกันแหละอ้อล้อไปกันแหละ คุณอาร์ตดูให้ผมหน่อยดิคนนี้แบบ
โกครับผมยังเอาตัวไม่รอดเลยฮะช่วงนี้
บอกให้นะคุณอาร์ตเนี่ยไม่เท่าไหร่ถ้าเจอน้องชาย
หลุมเมื่อกี้ออกอะไรคะ เรียบร้อยครับเป็นผมแพ้แล้วครับยินดีด้วยนะครับคุณชามครับคุณชนะผมเพียงแต่ว่าจะชนะ2หรือ3แค่นั้นเอง
พี่อาร์ต ปีหน้าเชิญอีกนะ
รายการเดิมใช่ไหมฮะ
รายการเดิมพี่แต่ว่าครึ่งปีนี้ผมกำลังคุยกับลูกพี่อยู่ว่าจะไปเวียดนาม
โอเค อุ๊ย
ฟรีหมดเลย
อุ๊ยเอาสิฮะ
นะ
confirm ครับพยักหน้าเลยพยักหน้าเลยเนี่ยไอตัวเซมา
ฟรีหมดทุกอย่างเลยนะ
รวมถึงค่านวดด้วยไหมฮะ
ไอ้นั่น extra
โอ้ยไม่ต้องดูแล้วครับขนาดนี้
ไม่
เนี่ยเหมือนรุ่นนี้เป็น XO แทน
นี่
ก็คือว่าใหญ่กว่า O
ใหญ่กว่า O
อันนี้ก็สีดำ
โอ้ ตัวเดียวก็พอ
ซักบ่อยๆอย่างนั้นเหรอ
ซักบ่อยๆ
พี่ซักทุกวันมันก็ซีดดิ
ก็คือความหมายคือมึงอย่าใส่ยี่ห้ออื่นแล้ว มึงเอาไปให้ครบ7 วันเนี่ยมึงมีครบแล้ว
จะได้
ลองออกมาเลยลอง
ถ้าเกิดว่าตัวไหนมันไซส์มันไม่ได้จะได้ไปเปลี่ยน
ต้องลองทุกตัวเลย
ลองสิ นี่นะครับ CCK ศรีนครินทร์นะครับมีทุกอย่าง มี fitting ไม้มี driver นะครับรุ่นกอรี่อันนี้ก็แบบ สาวๆหรือว่าผู้สูงอายุหน่อย นี่เป็น Stealth แต่ตัวใหม่มาแล้วนะครับนี่ตัวใหม่ โอ้โห Fitting ตรงนี้ได้ครับ เข้ามาติดต่อได้เลย อันนี้อันเดิมของผมใช่ไหมฮะหมายถึงว่าก้านอันนี้หัวใหม่
หัวใหม่
พี่เตอร์ครับ
ครับ
QI10 นี่มันต่างจากตัว Stealth 2ยังไงบ้างครับ
ก็คือพูดง่ายๆคือง่ายและไกล
ง่ายและไกลขึ้นนะครับ เอาแล้วเอาแล้วเป็นเรื่องอีกแล้วอาร์ตเป็นเรื่องอีกแล้ว ละลาบละล้วงเข้ามาข้างในเลยเนี่ยเพื่อจะมาดูน้ำหนัก บางคนที่เป็นหน่อยเขาจะซีเรียสเรื่องว่าเอ๊ะน้ำหนักเท่าไหร่ยังไงแต่คนไม่เป็นนะก็ไม่สนใจหรอกฮะ เช็คให้ดูเลยว่า ตอนนี้ดีทุกอย่างยกเว้นปลั๊กนะครับโอเค
ครับ
พี่เตอร์ครับ
ครับ
เราจะมาตายคนนี้ไม่ได้นะครับพี่ ขึ้นผ่านเรียบร้อยดี3เหลือสัก2ได้ไหมฮะ
มันทำได้นะตัดก้านแม่นก็เพิ่มน้ำหนักตัว
ถ้าเราใส่อันเก่าก่อนได้ไหมพี่ว่ามันดีอะไรอ่ะเพราะมันจะน่าจะดี2เองนะหรือ3มันจำไม่ได้แล้วอ่ะ
ตัว weight มัน318ละ
318
ใช่เพราะก้านของพี่อาร์มัน6ลองดูกัน
เทียบกับอันเก่า ถ้าอันเก่าไม่ต่างมากก็ไม่ต้องเปลี่ยนเลย
ซึ่งน้ำหนักเฉพาะหัวมัน195 196ผมคิดว่าเท่ากัน
อันนี้ตัวใหม่เนาะ ส่วนอันนี้ตัวเก่าดูน้ำหนักสิ
196
เท่ากัน แสดงว่า grip แน่เลยที่ผมเปลี่ยนไป
เพราะว่า grip ของเก่าพี่อาร์ต50 กรัม
อ่ะงั้นเช็คตัวนี้กับอันนี้ กับหัวตัวเก่านะครับหัว Stealth 2ออกมาเป็น
ออกเป็น
เท่ากันไม่ต้องเปลี่ยนครับ ครับ
งั้นก็
เป๊ะเลย
อันเก่าครับ
หมายถึงเปลี่ยนอันนี้ครับ เปลี่ยนอันนี้ครับ โอ้มาตั้งไกลจะไม่ให้เปลี่ยนเลยเหรอ
เปลี่ยนครับเปลี่ยน
นี่ฮะใครมาเปลี่ยนที่นี่นะครับ CK เราใจดีนะครับ เขียวหวานเขาบอกเขาเปล่าก็ขอเขาได้นะครับ
จะวัดข้างๆเรียบร้อยครับ
ใช่ใช่ครับ ขอบคุณครับพี่เตอร์ครับปึ๊บ แชดโดทาโร่ TaylorMade
โปรทาโร่ยามาเน่ Official นะครับโปรทาโร่ TaylorMade
โอ้โห นี่โฟกัสงามๆกับ 790 ของเขานะครับ มันไม่โฟกัสหรือตากูไม่ดีวะเนี่ย มันโฟกัสแล้วมั้ง
ต้องเอามือลอง แบบนั้นเปล่า
ใช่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 
เฮ้ยจริงเหรอเนี่ย
ใช่ ดูเขาแต่งตัวฮะดูเขาแต่งตัวนะฮะดูโอ้ถุงมือ TaylorMade ฮะโอ้เสื้อ TaylorMade
ครับ
ไปยี่ห้ออื่นลำบากนะฮะ
หมดแล้วตอนนี้คือเขาเหมือนกับห้ามไปในตัว สั่งมาน่าจะต้องทิ้งแล้วน่าจะปล่อยต่อ เบฟเบิร์ฟอะไรมัน
ทิ้งหมดนะ
ให้มา5 คู่
โอ้โหเรียบร้อย
เดี๋ยวเลยฮะ
มีแค่ไม่กี่ใบในไทยนะ
อุ๊ยอะไรอย่างเงี้ย อะไรอย่างเงี้ย
ใช่แล้ว
โอ้แล้วดำล้วนด้วยต้องการด้วย เรียบร้อย
เรียบร้อย
เรียบร้อยคุณทาโร่
จบแล้วจบแล้วต่อไปแอคใส่โปรที่สอน ถุงมีเปล่าโปร
นี่อะไรฮะเนี่ย โอ้โห
คือ
ไซส์25ไซส์เดียวกับผมเลย
ใครจะรับไอ้เบฟกับไอ้อันดีฟีดอะไรที่บ้านกูไหมฮะ
<laughs> ขายนะ
ขายแล้วนะครับ
อันนี้มีในถุงมือ
ไม่น่าได้ใช้แล้ว ไม่หมวก
หมวก โอ้ TaylorMade เต็มตัวแล้วครับ
ครับครับครับแล้วก็
นี่ครับ ถุงกอล์ฟ
เป็น
แล้วก็เสื้อผ้าโอ้โหเป็นตับเป็นปึกเป็นปึกเลยดูเป็นปึกเลย
limited
ได้เยอะกว่ากูอีก
คือทีเนี่ยมันนอกจาก TaylorMade แล้วมันคือ TARO ยามาเน่ด้วยใช่ที
อ๋อโอเคโอเค อ่ะงั้นรบกวนเอาเหล็กใส่ถุงหน่อยได้ไหมฮะ
เสียบรูไหนครับ
ส่วนรูนี้ก็จะเป็นรู driver รูนี้พวก
อ่า
lob เหล็ก driver
แล้วนี้
เหล็กไงเหล็กแบบพวกเหล็ก7เหล็ก8 เหล็ก6เหล็ก 5
อ๋อ อ๋อ งั้นเราต้องเสียบตรงอุ้ย
lob ไว้ข้างหน้า lob ไว้ข้างหน้า
อ๋ออันนี้หลอกโทษเริ่มก็ผิดรูแล้ว อันนี้ต้องบอกว่าเป็นดาบที่ได้รับมา จากคุณอาร์ตนะครับนี่
อันนี้เป็นหัวไม้เก่าของผม
ติดไฟท้ายด้วยเห็นไหมแดง
เอาไปฝึกก่อนเอาไปฝึกก่อน
อ๋อนี่เขาเปลี่ยนก้านให้ครับเป็นก้านสวมยังไงฮะเนี่ย ด้านไหนฮะ
นั่นแหละฮะนั่นแหละฮะดึงลงไปฮะโอเคฮะ นี่ฮะออกรอบได้แล้ว
เดี๋ยวถ่ายรูปแอปหน่อย
ผมว่ามันนี่นี่แล้วก็ตั้งข้าง <laughs> หน้าต้องดึงด้วยเหรอหน้าต้องดึงด้วย <laughs> เฮ้ยถุงมันต้องวางนอนวางแบบ
วางเอียงเหรอ
ใช่เอียงเทกว่า อ่ะนั่นแหละนี่แหละนี่แหละนี่แหละโอเค ถ่ายรูปนะ1 2 3
เริ่ม
ได้ฮะตอนนี้ก็ทำอย่างนี้ได้เหมือนกัน
เมื่อกี้ผมก็ทำอย่างเงี้ยแหละ
เอ้ากลายเป็นดู
ไม่มันอันนี้มันมีเขาเรียก tech flex ข้างล่างครับคือข้างล่างมันจะ
ฮะ
flex เห็นไหม
อ่า
flex เรากด
อ่า
แต่ถ้าทำแบบเมื่อกี้ค่อยๆง้างขาก็ดูเป็นคนรักษาของ ดูเป็นคนรักษาของ
อีกอย่างก็คือดูเป็นคนไม่เป็นหรือเปล่า
ใช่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 แล้วก็ได้เหมือนกัน
กดดีกว่า
เริ่มต้นก็บางๆไปก่อนนี่ฮะระดับโปรเขาต้องถุงนี้นี่นี่ นี่ข่มกันด้วยเป็นไง
อันนี้ถุงของอะไรนะ
พวกเริ่มต้นอ่ะก็แบบ amateur ใหม่ๆอ่ะประมาณนี้
ไม่ถุงแฟชั่น
อ๋อเหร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 อ
แฟชั่นไม่ใช่
นี่ นี่นี่นี่
โปรนะ
โปร
ถือไหวเหรอ
ให้แคดดี้ถือ นี่ฮะ ฮัลโหล2024ครับมาแล้วครับ โอ้โห คมกริบ ขอบคุณ TaylorMade ครับขอบคุณมากครับ โอ้โห มาตัวเปล่าเฮ้ยเราไม่ไหว้ผู้หลักผู้ใหญ่เลยกูลืม โอบอยสวัสดีครับโอบอยเดี๋ยวกลับก่อนแล้วครับ โอสวัสดีครับ ได้ครับได้ครับสวัสดีครับพี่หนุ่มสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับไปฮะมา CK กันได้นะครับที่นี่นะครับมาหาพี่เตอร์ได้เลยครับนี่ครับ
รับทุกคนครับ
นี่รับเฉพาะผู้หญิงครับ
ผู้หญิงมาบ้างก็ได้นะครับอย่าพูดกัน
โอ้โหดูเขาดูเขาโอ้โห
ในหัวก็คือคิดว่าเอ๊ะของที่บ้านไปขายที่ไหนได้บ้าง
อ่ะเราไปส่งพี่เผือกมาเรียบร้อยนะครับภาระของแท้นี่ก็ต้องไปรับแล้วก็ไปส่งมาเราก็ได้ชุดเหล็กของ TaylorMade เป็นที่เรียบร้อยแล้วเป็นอีกหนึ่งทีม TaylorMade แล้วแต่คือจะให้มาดูต่อช่วงท้ายก็คือว่าหัวไม้ใหม่ล่าสุดของ TaylorMade ผมเอามาแล้วนะครับ คือรุ่น QI10 นี่ นะ สวยงามมาก หน้าเป็นคาร์บอน แกะสดๆกันตรงนี้เลยเดี๋ยวลองตีกันดูสิว่าเป็นยังไงบ้างแต่ช่วงนี้วงผมไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่ วงผม cross line หนักมากอุ้ยแกะสดๆตรงนี้เลยดูหน้าคาร์บอนดูหน้าคาร์บอนนี่ดูหน้าคาร์บอน โอ้โห ยังสวยอะฮาฟ รอบๆนี่ ของผมยังใช้ loft เท่าเดิมคือ loft 9.0 นะครับ loft 9.0 แล้วก็ก้านผมใช้ Diamana 60S นะครับ แล้วก็ Spin Rate ตัว Stealth 2 เนี่ยผมอยู่ประมาณ 2,000 2,500 เดี๋ยวเรามาลองดูอันนี้กันจะอยู่ประมาณเท่าไหร่250 แบบเบาๆโยนโยนเบาๆ ball speed ขึ้นมาเป็น 140 ละ ยังไม่ต้องสนทิศทางเท่าไหร่นะ เอาแค่ว่าเฮ้ยมันดีกว่าเดิมไหมแต่สิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกได้คือมันพุ่งกว่าเดิมว่ะ อุ้ยขวา เชี่ย 70% ดู 70% 305 หลา carry 276 โอ้ backspin 1,200 เกินไปเปล่าเฮ้ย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 มันชดเชยดีมาก เอาแล้วเป็นเรื่องแล้ว อุ้ย อุ้ย อุ้ย287 หลา ball speed 151 backspin 1,900 เห็นชัดๆเลยคือ backspin ลดลงว่ะ ความหมายคืออะไรลูกมันวิ่งขึ้นไง carry 26 จบที่287เยี่ยมเลยแล้วชดเชยเยอะด้วย อันนี้แหละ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  อันนี้แหละ ดีงามเลยนะ ใครที่อยากได้หัวไม้ที่ชดเชยเยอะๆ ไปลองใช้ดู TaylorMade QI10 ครับ ขอบคุณ TaylorMade ด้วยครับ ขอบคุณมากครับ ไปลองใช้ดู อย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้นะหนึ่งดอกที่โดน ball speed 155 ครับ backspin 1,500 carry 287 หลา วิ่งไปถึง 317 หลา โอ้โห ไปหามาเลยครับ ของดีจริงครับ confirm ครับ